จัดกันเห็นๆครับ เมนูวันนี้คือตำมะฮุ่งครับตำส้มมะละกอครับพี่น้อง มากินด้วยกันครับ พักเที่ยงแล้วพักเที่ยงแล้ว เตรียมปอกครับเตรียมปอก ปอกไม่ต้องดูก็ได้ว่าครับ <laughs> มาเด้อ ปอกเสร็จแล้วครับผมจะใช้แค่ครึ่งลูกพอครับ กินแค่ครึ่งลูกพอเพราะมีกับข้าวไม่ใช่ครับ อยากกินรสจัดๆไม่รู้ทำได้ไหมเพราะว่า แม่บ้านไม่กินรสจัดครับ กินด้วยกันนะครับพี่น้อง ตำส้มมะละกอ ตอนเที่ยงครับวันนี้ เห็นลูกน้อยๆอย่างนี้ตอน พอขูดเสร็จแล้วได้เยอะนะครับเนี่ย ใส่อะไรไม่มากมายครับใส่แบบบ้านๆครับ ใส่กระเทียมน้ำพริก ปลาลงปลาร้าน้ำปูน้ำปลาครับ ง่ายๆ โอ้นี่ก็ได้เยอะนะครับเนี่ย เพราะข้าวเก่ามาเช้าก็เยอะ หกเมดอดกินอีก <laughs> โอ้ อันนี้ก็เยอะแล้วครับพี่น้อง เยอะแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องครับ เส้นมะละกอก็พร้อมแล้วครับนี่ พริกกระเทียมมะนาว มะเขือเทศก็พร้อมครับเตรียมเลยครับ จัดไปเลยครับพริกกระเทียมครับ ใส่พริกแห้งเพิ่มไปสักหน่อยครับ นี่ครับ แล้วก็โขลกครับ แล้วก็เอาถั่วฝักยาวครับไปโขลกรวมนิดหน่อยครับใส่ไปเลย ตำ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  ยืมช้อนครับ เสียงเมียเรียกอะไรอีกนอบัดเนี่ย เดี๋ยวแป๊บเดียว ตำนี้ไปก่อนยังไม่ได้ปรุง เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง ถั่วเริ่มละเอียดแล้วครับ เดี๋ยวมาปรุงรสกันเลยครับ ขั้นแรกผมก็จะใส่ผงนัวก่อนครับ ตามปกติแล้วครับผงนัว น้ำตาลบ้างเล็กน้อยครับ เดี๋ยวรสชาติมันจะโดด น้ำตาลนิดเดียวพอครับ แค่ปลายช้อนพอ เกือบพลาด เกือบใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วกินไม่ได้ครับ หวานเกิน น้ำปลาครับ พอ ไม่พอแล้วค่อยปรุงใหม่ครับ ผมจะชอบปรุงเอาเลยครับ ปรุงเสร็จแล้วค่อยนั่นทีหลัง พอไม่พอค่อยชิมทีหลังครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า ของโคราชเนี่ยขาดไม่ได้ครับน้ำปลาร้า เสียงเรียกบอกอะไรอีก หอมเลยครับ
ระวังเปรี้ยวนะ
หืม
เปรี้ยวนะ
ไม่เปรี้ยวหรอก
เอออย่าใส่เปรี้ยวนะคะ
ไม่เปรี้ยว เสียงเดียวพอ ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวหนาว
เกือบลืมใส่มะเขือไป
ค่ะเดี๋ยวด็อก เก็บตรงนี้มันหนาว
ลองชิมสักหน่อยดูก่อนนะพี่น้องเอ้ย เอ้ามันก็เข้าท่าเข้าปากกรรมการได้นี่ มามาครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับพี่น้องกินด้วยกันครับ เสร็จเรียบร้อย
มามามา โอ้ยฮ้อน
แซ่
ฮ้อนหลายเด้อ
บๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมึงเด้อครับ
ไม่มีของเดี๋ยวเราไปซื้อก่อนขนมมันหมด
สำหรับทริปนี้ก็เหมือนเดิมครับสวัสดีมีสุขครับผม
เดี๋ยวไปหาที่หนีบผมก่อน